ผมอยากให้นายกรัฐมนตรีเอามือถือผมไปใช้สักวันหนึ่งอะแล้วท่านจะรู้เลยว่าปัญหามันหนักแค่ไหนอยากให้สบคเห็นใจบ้างเป็นหมออะแต่เป็นคนบ้างก็ได้ ผมนายเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานครธนบุรีคลองสานบางกอกใหญ่พรรคก้าวไกลครับปัญหาหนักจริงๆปัญหาหนักสุดๆทำให้ผมรู้สึกว่าผมไม่อยากเป็นผู้แทนราษฎรอีกต่อไปเลยก็คือเรื่องปัญหาโควิด -19 เพราะว่าผู้คนประชาชนในเขตธนบุรีคลองสานบางกอกใหญ่โทรมาหาผมร่วม40สายต่อวันครับผมอยากให้นายกรัฐมนตรีเอามือถือผมไปใช้สักวันหนึ่งอะแล้วท่านจะรู้เลยว่าปัญหามันหนักแค่ไหนคนรอเตียง6วันไม่ได้เตียงเมื่อวานเช้าเนี่ยคือมีคนโดดตึกลงมาเสียชีวิตครับแล้ววันนี้ตอนเช้าก่อนมาสภาเนี่ยผมไปลงพื้นที่มาก่อนหน้านี้ครับไปเจอเขามาไปเจอญาติผู้เสียชีวิตมาทุกคนแววตาสิ้นหวังอยู่บ้านอีก3คนครับตายไป1คนครับโดดตึกเมื่อวานนายกอยู่ไหนเอามือถือผมไปใช้มาลงพื้นที่แบบผมบ้างคนคาดหวังคนก็ด่าผมผมก็บอกว่าผมช่วยที่สุดแล้วผมแทบจะกราบเขาครับวันนี้ผมยืนร้องไห้อยู่หน้าบ้านเขาอ่ะมันเป็นอย่างนี้ได้จริงๆเหรอครับประเทศไทยยกเลิกที่บอกว่าถ้าตรวจแล้วต้องรับเพราะตอนนี้ไม่มีที่ตรวจแล้วครับก็คือให้โรงพยาบาลเนี่ยรับตรวจโอเคจะรับเตียงไม่พอก็ค่อยว่ากันเขาได้ไป home isolation ได้อยากให้สบคเห็นใจบ้างเป็นหมอแต่เป็นคนบ้างก็ได้